안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกัน และสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึง G-IDLE กับสัญญานั่นเอง เกี่ยวกับเรื่องของ Idol Cube แล้วก็สัญญาของสาวๆ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยได้มีการรายงานออกมานะครับว่าทางค่าย Cube Entertainment กำลังได้มีการเตรียมระดมทุนเลย เพื่อที่จะต่อสัญญากับสาวๆ G-IDLE ทั้ง ห้า คน ไม่ว่าจะเป็นอูกีมิยอนชูวามินนี่หรือว่าโซยอนเองก็ตามนะครับ ซึ่งการระดมทุนครั้งนี้เนี่ยคิดไว้ว่าวงเงินนั้นจะสูงถึง ยี่สิบหกจุดสาม ล้านดอลลาร์กันเลยทีเดียว หรือเป็นเงินเกาหลีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกจุดห้า พันล้านวอน ซึ่งเขาได้บอกว่าทางค่ายเนี่ยกำลังได้เริ่มใช้ความพยายามที่จะระดมทุนครั้งใหญ่ครั้งสำคัญครั้งมหึมานี้นะครับผ่านช่องทาง สาม ช่องทางด้วยกันก็คือ Stock Sale นะครับแล้วก็ Private Convertible Bonds นะครับแล้วก็ Short Term Loans โดยจะมีการแบ่งจำนวนเป็น สิบ billion won นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง Private Convertible สิบหกจุดห้า billion won Short Term Loans อีก สิบ billion won ทางนักวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญต่างๆของทางฝั่งเกาหลีใต้เนี่ยเขาได้วิเคราะห์แล้วก็คาดการณ์กันว่าการระดมทุนครั้งนี้ของ Cube เนี่ยเพื่อที่จะมาใช้ในการต่อสัญญาของ I-DLE นั่นเอง ก่อนหน้านี้เนี่ย I-DLE ก็เคยพูดในรายการวาไรตี้ที่ไปออกนะครับเมื่อถูกถามเรื่องของการต่อสัญญาหลายๆคนเนี่ยในวงก็บอกว่ากำลังอยู่ในช่วงพิจารณาตกลงกันนะครับยังไม่แน่ใจว่าจะยังไงแฟนๆบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางค่ายคงจะทำทุกอย่างทุกวิถีทางเลยเพื่อที่จะต่อสัญญากับ I-DLE เอาไว้ถือได้ว่า I-DLE นั้นเนี่ยเป็นไอดอลหรือว่าเป็นวงเพียงแค่วงเดียวเท่านั้นในค่ายตอนนี้ที่ยังคงสร้างรายได้ให้กับทางค่ายได้อย่างมหาศาล เป็นวงหลักของค่ายเลยก็ว่าได้เสียไปไม่ไหวเสียไปไม่ได้แน่นอน ถ้าเสียไปก็คือค่ายเนี่ยอาจจะเป๋ไปเลยเพราะไม่รู้ว่าจะสามารถปั้นวงไหนเนี่ยที่ปังเท่า I-DLE ได้อีกหรือเปล่า และถ้าหาก I-DLE เนี่ยแยกย้ายกันไป หรือว่าย้ายทั้งกรุ๊ปไปต่อสัญญากับค่ายใหม่ หรือก่อตั้งค่ายเองเนี่ย อันนั้นก็คือจะเป็นเรื่องที่แบบโหดแล้วก็น่ากลัวมากเพราะว่าวงนี้เนี่ยเขาทำเพลงกันได้ครึ่งวงเลยนะครับ แถมยังมีคนอยากร่วมงานกับ I-DLE อีกเพียบ ตอนนี้หลายๆคนเนี่ยคาดการณ์กันเอาไว้ว่า I-DLE นั้นยังไม่ได้ต่อสัญญาทางค่ายเลยพยายามทุกอย่าง แต่บางคนก็มองว่า I-DLE อาจจะต่อสัญญาแล้ว และทางค่ายนั้นเนี่ยอาจจะกำลังทำตามข้อตกลงของสัญญาอยู่เหมือนเปิดค่ายย่อยขึ้นมาให้ I-DLE ดูแลกันเองทำเพลงเองคิดทุกอย่างเองคอนเซปต์ต่างๆ แล้วก็ปล่อยผลงานเพลงเองแต่อยู่ในนามในเครือของ Cube หลากหลายความคิดเห็นเลยนะครับ แล้วทุกคนเนี่ยอยากให้ I-DLE ต่อสัญญาหรือเปล่า หรือคิดยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ คอมเมนต์กันมานะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง